สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อปวมล วงศ์วัฒนานนท์ค่ะชื่อเล่นชื่อไม้ค่ะ
คุณไม้เหรอคะ
ค่ะไม้
คุณไม้นะคะค่ะคุณไม้ตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
เรียนคอร์สสอบวัดระดับ N2 ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ปัจจุบันเป็นนักศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
อยู่คณะอะไรคะ
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ
เอกภาษาญี่ปุ่นปีสี่ค่ะ
ค่ะอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณไม้ถึงได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
จากที่นี่เหรอคะ
ค่ะแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะถึงได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ในการเรียนภาษาญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ชอบดูการ์ตูนค่ะชอบดูการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบภาษาชอบในตัวเองของมันก็เลยอยากเรียนนะคะพอเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เข้ากับเราดีนะก็เลยเลือกเรียนญี่ปุ่น
ค่ะ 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 แล้วเมื่อคุณไม้ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
อาจารย์แบงค์เหรอคะประทับใจมากค่ะเพราะอาจารย์แบงค์เป็นอาจารย์ที่รู้สึกว่า เขามีเทคนิคเขามี การสอนที่สามารถวิธีการสอนที่ทำให้เราจำได้แล้วรู้สึกว่าเขาแบบ ไม่เหมือนกับครูที่อื่นอะเขาก็แบบมีความเป็นกันเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาใส่ใจนักเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งคุณไม้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
มีการสอบทดสอบก่อนสอบจริงถึง3ครั้งนะคะ
อ่า
คุณไม้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากการสอบเนี่ยเหรอคะ
ในการสอบอาจารย์นะมีการสอบทั้งหมด3ครั้งใช่ไหมคะก่อนที่จะสอบจริงนะคะ
ก็ ใช่ค่ะ ก่อนที่จะสอบ
ค่ะแล้วคุณไม้มีความรู้สึกไงคะที่อาจารย์มันมี pre-test ถึง3ครั้งนะคะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าพอได้ลองทำได้ลองอะไรก็รู้สึกว่าได้รับความรู้มากขึ้น ก็รู้สึกเริ่มแบบมั่นใจมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เต็มร้อย <laughs> ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนเหรอก็ดีค่ะดีทีเดียวเพราะว่าอาจารย์ก็ให้ความรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็บรรยากาศก็ อบอุ่นนะคะ
ค่ะคุณไม้มีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะอาจารย์แบงค์ที่มาให้ความรู้แล้วก็ ให้แชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็รู้สึกว่าเออแบบเออโชคดีมากเลยอะที่แบบตัดสินใจเดินทางมาเรียนถึงไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอาจารย์ก็สอนดีมาก
อยู่ถึงไหนคะไกลถึงไหนคะ
เลยนะคะ
อยู่ถึงไหนคะ
ศิลปรามคำแหงค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เดินทางมาไกลอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ